การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ รูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แบ่งออกเป็น สาม ด้าน ด้านที่ หนึ่ง การบริหารจัดการ ด้านที่ สอง การจัดการเรียนรู้ ด้านที่ สาม คุณภาพผู้เรียน ด้านที่ หนึ่ง การบริหารจัดการ รูปแบบการบริหารสถานศึกษาในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Active Model A M การตั้งเป้าหมายมุ่งผลสำเร็จ กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนร่วมกัน โดยใช้การจัดการเรียนรู้ Active Learning จัดทำโครงการแต่งตั้งคณะทำงาน C. Competencies of Learners Manual จัดทำคู่มือการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินสมรรถนะสำคัญแก่ครูผู้สอน T. Teamwork เน้นการทำงานเป็นทีม ดำเนินงานตามกระบวนการ พี แอล ซี จัดตั้งกลุ่ม พี แอล ซี หก กลุ่ม ได้แก่ ปฐมวัย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และรวมสาระ I. Improvement การปรับปรุงแก้ไข คณะครูช่วยกันปรับปรุงแก้ไขแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี V. Verification การตรวจสอบโดยใช้กระบวนการนิเทศ ดำเนินการนิเทศโดยใช้รูปแบบการนิเทศชั้นเรียน Lesson Study แอล เอส โดยผู้บริหารหัวหน้าวิชาการ และคณะครูร่วมเรียนรู้เข้าร่วมการนิเทศชั้นเรียนจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม E. Evaluation การประเมินผล ดำเนินการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนเพื่อประเมินคุณภาพผู้เรียนทุกคน ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ คณะครูผู้สอนทุกท่านได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับปฐมวัย
ไปนะคะ ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนเลือกแล้วคิดก่อนคิดก่อน แล้วเดี๋ยวจะเลือกไว้หนึ่งอย่างที่เราจะปลูก วันนี้เรามีข้าวตั้งสี่เมล็ด ใช่ไหมคะสี่ชนิด มี
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้ นี่สามนับได้สามมุมแสดงว่าเป็นรูป สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมาเยี่ยมมากสี่ฉันรออยู่นะ นับห้าฉันรออยู่นะ นับหกฉันรออยู่นะ นับเจ็ดฉัน
จะจับคู่ก็ได้นะคะในกลุ่มหรือจับคู่ข้างก็ได้
อากระดาษทิชชู่อ่ะถูกต้องค่ะอาชั้นที่สามนะคะ อาชั้นที่สี่ อ่ะถูกต้องอ่ะน้ำเป็นสี ดำดำดำมากเลยใช่ไหมคะ อ่ะนั่งที่กลุ่มเข้ากลุ่มค่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อของ คนสัตว์สิ่งของสถานที่ แบ่งเป็นกี่ชนิดเอ่ย วิสามัญนามคำนามชี้เฉพาะอันนั้นใช่ไหมการเดินไม่ใช่วิสามัญนามไหมอาการนามหรือเปล่า อ่ะตรวจสอบ
ผลไม้สองอันนะคะ อันแรกเป็นคำประวิสัญชนี อีกอันนึงเป็นคำไม่ประวิสัญชนีนองใช่ไหมลูกขนองพออักคะเห็นชัดไหม ถ้าชัดนักเรียนเห็นว่ามันเป็นคำประวิสัญชนีหนูก็มาติดเลย แค่นี้
กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
หนึ่งจุดเก้าห้าหารด้วยศูนย์จุด สาม ลอกโจทย์เรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วนะคะอ้าวเวลาเดิน ตื่นเต้นเลยสิ โอเคอ้าวดูวิธีการทำของใบเตย
ที่เรากล่าวถึงคือสีอะไรลูก เมื่อกี้เขาบอกอยู่บนเส้นขั้นคือตัวเศษ มันเป็นสิ่งที่เรากล่าวถึง มันคือสีม่วง สีม่วงมีอยู่กี่อันคะตอนนี้ มีสามอัน แล้วก็แทนค่ ด้วยเลข นะคะแทนค่า
เลขอะไร หนึ่งเราดูเราจะดูตัวเลขก่อน อันนี้เลขอะไร สี่อุ้ยอันนี้ล่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์
ให้ถูบริเวณปลายด้านใดด้านหนึ่งนะสมมติว่านักเรียนจะทดลองกับไม้บรรทัดนะคะ ให้ถูปลายไม่ใช่ถูไปทั่วข้างบนนะคะเจาะข้างบนนะคะลูก เจาะข้างบน แล้วก็บันทึกไปนะคะอันไหนเกิดไม่เกิด แล้วก็ลองเปลี่ยนให้เพื่อนบ้างนะคะ โอ้โหยังเร็วเลยนะคะโอเคค่ะ เปลี่ยนบ้างลูกเปลี่ยนอย่างอื่น
ฉะนั้นราคา มองเห็นไหม แสงไม่สามารถผ่านได้ รูปภาพที่อยู่ในกล่องใบนี้ ไปเติมนะครับ ลงตรง วัตถุทั้งสามประเภท ตัวกลางทั้งสามประเภทนี้ให้ถูกต้องขยะ ถูกผิด ถังขยะเป็นวัตถุ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
Yes. Ball playing and what word are there? Ball playing and what word are there? มีคำศัพท์อะไรบ้างที่เราเรียนรู้ไปในเพลงนี้ Volleyball. Soccer. Soccer. Very well.
On your head, shoulders, head, shoulders, head, shoulders, knees. Where are your knees?
กลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ ซึ่งประกอบด้วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขภละ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธบุตร พุทธบุตร ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สะอาด สว่าง สงบ
นี้จะมานำเสนอหลักความรักและหลักจึงเอกานุภาพ
เก็บคอเสร็จแล้วก็พอพักแขนแล้วไปแล้วขาไม่ได้งอแล้วนะขาตึงนะคะ แล้วถึงจะพัก ท่าต่อไปยก ขึ้นยกส้นเท้า
ชมพูน้ำเงินยิ่งใหญ่ใจหาญคืออนุบาลผู้สร้างวิทยา
แตกต่างกันยังไง อ้าวฝั่งนี้มันเพิ่มอะไรขึ้นมาแส
งและเงาทำให้มันเป็นภาพเสมือนจริงมากขึ้นใช่ไหมคะ แต่ฝั่งนี้เป็นยังไง มีแค่วงกลม
ไหนแสงเข้าทางไหน เราต้องตรงข้ามกับแสงใช่ไหมคะ
ด้านที่ สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน ดำเนินการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผลปรากฏว่า ผู้เรียนมีผลการประเมินผ่านเกณฑ์ระดับดีขึ้นไปในทุกกลุ่มสาระ และจะมีการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนทุกคนปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง